บรรยากาศยามเช้า 7 นาฬิกาของหมู่บ้านสันติชล ต้นไม้สีสวย แต่เราไม่รู้จักชื่อว่าต้นอะไร
โอ้ยมวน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  เดี๋ยว
แอลเด
ใครมั่งอะนะใครมั่งนะมีครูเอ
แอลไปเอติ๊ก
เอเตอร์ หนูร้องแบบสนั่นไปไอ้ไป
โอเค
ชิงชายุนนาน
ชินแล้วแอลได้ไงแอลแอลคือเก่งใช่ไหม
แอลคือเก่งแต่ไม่กล้านะ
แล้วจะทำอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่น
พี่ไม่กล้าเลยนะพี่เป็นคนขี้กลัว
โอวัดจีนใช่ไหม
ที่จริงตรงนั้นน่ะสวยที่เป็นเก๋งจีนน่ะไปเรียนตรงนั้นนะ
ไปกำแพงเมืองจริง
กางเกงจีนตรงนั้นน่ะ เออ
ผู้เอบ่ลงมาตั้งแต่ผู้เออะ
ไปถ่ายกำแพงเมืองจีนแล้วเราก็ลงไป
เออ
เนี่ย
ใช่ไปถ่ายกำแพงเมืองจีนก็พอละ พี่กลัวเด้
วิ่นเลยเนาะ
พี่เป็นคนกลัวไม่ได้ที่ท่านี้เวียนเนี่ยไอ้มวนมวน เอาน้องแอลคือเก่งแท้
ไปไปถ่ายรูปไป
แอลขาดีดดองดองอยู่
ไปเอาไปถ่าย